สมุฏฐานอาโปธาตุพิการ หนึ่ง ภัททปิตตพิการ ให้มีอาการคลุ้มคลั่งเป็นบ้า สอง อภัททปิตตพิการ ให้ปวดศีรษะ ตัวร้อน สะท้านร้อน สะท้านหนาว ตาเหลือง ปัสสาวะเหลือง จับไข้ สาม สอเสมหะพิการ ให้ไอ เจ็บคอ คอแห้ง เป็นหืด สี่ อุระเสมหะพิการ ให้ผอมเหลืองเป็นดาน เป็นเถา แสบในคอ อกแห้ง ห้า คูถเสมหะพิการ ให้ตกอุจจาระ เป็นเสมหะ และโลหิต เช่น มูกเลือด หก ปุพโพพิการ ทำให้ไอ เบื่ออาหาร ให้รูปร่างซูบผอม เจ็ด โลหิตตังพิการ ให้ตัวร้อน เป็นไข้ ให้คลั่งเพ้อ ให้ปัสสาวะแดง ให้เป็นเม็ด ตามผิวหนัง เช่น เป็นประดงต่างๆ เป็นปานดำ ปานแดง และกาฬโรค เป็นต้น แปด เสโทพิการ ให้สวิงสวาย ให้ตัวเย็น ให้อ่อนอก อ่อนใจ เก้า เมโทพิการ ให้ผุดเป็นแผ่นตามผิวหนัง และเป็นวง เป็นดวง ให้ปวดแสบปวดร้อนผิวหนัง เป็นน้ำเหลืองไหล สิบ อัสสุพิการ ให้ตาเป็นฝ้า น้ำตาไหล ตาแฉะ ตาเป็นต้อ สิบเอ็ด วสาพิการ ให้ผิวเหลือง ให้ตาเหลือง ให้ลงท้อง สิบสอง เขโลพิการ ให้เจ็บคอ เป็นเม็ดในคอ และโคนลิ้น สิบสาม สิงคานิกาพิการ ให้ปวดในสมอง ให้ตามัว ให้น้ำมูกตก สิบสี่ ละสิกาพิการ ให้เจ็บตามข้อและแท่งกระดูกทั่วตัว สิบห้า มุตตังพิการ ให้ปัสสาวะ สีขาว สีเหลือง สีดำ สีแดง